ก็ขอสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีรองเท้ามารีวิวนะครับ เป็นรองเท้าที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมันจะยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคู่นี้คือ Adizero Boston สิบ นะครับ เป็นรองเท้าของ Adidas นะครับผมต้องขอบอกก่อนว่า Adizero Boston เนี่ยครับผมเคยลองตัว Boston สาม นะครับ ตอนนั้นหลายปีแล้วแหละ เป็นช่วงแรก ๆ ที่เริ่มวิ่งจริงจังนะครับผมแล้วก็ได้รองเท้าคู่นั้นมา ก็เป็นความชอบนะครับ เป็นรองเท้าคู่เดียวที่ใช้ทั้งซ้อมใช้ทั้งแข่งนะครับ ในตอนนั้นก็เป็นรองเท้าที่ชอบมากๆเลยครับเกี่ยวกับ feeling ในการวิ่งนะครับ เป็นรองเท้าที่พาผมจบมาราธอนแรกนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ความชอบส่วนตัวที่แบบอพอคู่นั้นพังนะครับ ก็พยายามหานะครับ แต่ก็ไม่มีแล้วครับเมื่อก่อนครับบอสตันสามมันจะลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยครับผมคล้ายๆบอสตันสิบเลยนะ แต่ว่าพื้นมันจะไม่หนาเท่านี้นะครับ แต่ทีนี้ในตระกูลของบอสตันเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นพื้นบางๆแบบนี้ครับ อันนี้คือบอสตันแปดนะครับ พื้นบางๆแล้วก็มีโฟมด้านหลังไปนะครับ แต่ว่าผมยังชอบ feeling ของบอสตันสามอยู่นะครับ ก็เลยแบบหารองเท้าซ้อมที่แบบเข้ากับตัวเองแบบอยากได้ feel แบบนั้นนะครับ ก็เลย หามาเรื่อยๆหามาเรื่อยๆก็ยังไม่เจอสักทีนะครับ จนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ออก Adizero Boston สิบ มานะครับ แต่ตอนนั้นผมก็ใช้ตระกูลของ Nike อยู่ครับ ก็เลยแบบยังยังไม่ได้ตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ พอมากลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมก็เลยแบบได้มีโอกาสเปลี่ยนกลับมาใช้ Adidas ก็เป็น เป็นเป็นความสงสัยที่อยากกลับมาใช้นะครับว่ามันจะได้ feel เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งถ้าได้ feel เหมือนเดิมก็จะเป็นเรื่องดีมากครับ ก็จะใช้แบบ Boston สิบเนี่ยในการซ้อมแบบยาวๆเลย ก็สำหรับ Boston สิบ นะครับ ตัวนี้เขาจะใช้เทคโนโลยีของตัวท็อปหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น ตรงโฟม Lightstrike Pro นะครับ ซึ่งอยู่ในตัวนี้ครับ ตัวท็อปของ Adidas นะครับ Adizero Pro สอง ก็เอามาใส่ในตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็โฟมที่มีความนุ่มนะครับ มีความหนึบนะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนตรงท้ายด้วยนะครับ ต้นเท้านะ แล้วก็มี Energy Rod ที่ใส่เข้ามาด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีของรองเท้าท็อปเอามาใส่ในคู่นี้ ซึ่งมีราคาแบบที่เราสามารถจับต้องได้นะครับผมยังไม่ได้ลองวิ่งเลยครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลองใส่เลยซื้อมานะครับ กดมาจากไซต์ของ Adidas นะครับ ก็วันนี้ก็เอามารีวิวแบบให้ดูให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับความสวยนะครับ ผมชอบชอบเลยแหละ เพราะว่าชอบตัวเก่าอยู่แล้วด้วย ทรงก็สวยครับ แล้วก็พื้นด้านล่างนะครับ Continental นะครับ ก็เป็นเป็นเทคนิคของ Adidas ที่ผมชอบนะ เพราะว่าในแต่ละรุ่นของ Continental นะครับ มันจับพื้นได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ค่อนข้างหนึบทำให้เราแบบไม่ไม่เสียแรงเยอะนะในแต่ละก้าวนะ ก็นะครับคงต้องไปลองวิ่งแหละ เดี๋ยวขออนุญาตไปลองวิ่งก่อน แล้วก็จะมา เล่าเพิ่มเติมว่า feeling มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ แล้วก็น่าซื้อหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ในปีนี้ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ